ไปได้ไกลแค่ไหนเมื่อไฟน้ำมันเตือน รถทุกคันจะมีไฟขึ้นเตือนผู้ขับเมื่อระดับน้ำมันในถังลดลงจนเหลือประมาณ ห้าถึงสิบ ลิตร โดยตัวเลขนี้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับผู้ผลิตกำหนด แต่เราสามารถรู้จำนวนน้ำมันที่เหลือ และระยะทางที่รถยังวิ่งได้จากการคำนวณข้อมูลต่อไปนี้ หนึ่ง ต้องรู้ความจุถังน้ำมัน ผู้ผลิตรถยนต์ทุกค่ายจะบอกความจุของถังน้ำมันมาให้ ดูได้จากคู่มือของรถ สอง ต้องรู้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยของรถ และระยะที่รถวิ่งหลังจากเติมน้ำมันเต็มถัง เริ่มจากเติมน้ำมันเต็มถัง แล้วเซ็ตเลขกิโลเมตรบนหน้าปัดให้เป็นศูนย์ หลังจากใช้งานหลายร้อยกิโลเมตร จนไฟน้ำมันขึ้นเตือน ให้เติมน้ำมันกลับมาอีกครั้ง จนเต็ม จดจำนวนลิตรที่เติมเข้าไป นำมาหาระยะทางที่รถวิ่ง ตั้งแต่เติมน้ำมันถังแรกจนถึงไฟเตือน สมมุติว่าถังแรกวิ่งได้ ห้าร้อยสี่ กิโลเมตร เติมน้ำมันครั้งที่สองไป สี่สิบสอง ลิตร ก็เอา ห้าร้อยสี่ หาร สี่สิบสอง จะได้ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย เท่ากับ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าถังน้ำมันความจุ ห้าสิบ ลิตร แสดงว่าไฟจะเตือนเมื่อเหลือน้ำมันในถัง แปด ลิตร เทียบกับอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร แสดงว่าเมื่อไฟน้ำมันขึ้นเตือน รถจะวิ่งต่อได้อีกประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตร รถของคุณไปได้ไกลแค่ไหน ลองคำนวณหาระยะทางดูนะครับ ด้วยความห่วงใยจาก Skill Driving Experience